สวัสดีค่ะนะคะเล็ก ZAMA DE ZAMA นะคะ วันนี้เล็กจะมาพูดถึง ลูกๆที่เล็กได้ pre-order ไปในช่วงนี้ และลูกๆที่ pre-order มาแล้ว แล้วก็กำลังจะมาในปีนี้นะ ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยดีกว่า เริ่ม ตัวนี้นะ เป็นตัวที่เล็กลืมพูดถึงในคลิปที่แล้วตอนที่พูดว่าแบบ ฉัน pre-order อะไรไปนะคะ ในแบบคลิปนานๆมาแล้ว ก็คือเป็นอาซึนะนะคะ ที่เป็นในชุดแต่งงานญี่ปุ่น ชื่อว่าชิโรมุกุ ตัวนี้ตอนแรกแบบ มันเป็นตัวของเรมในเรื่อง Re:Zero ก่อนนะ ที่เป็นตัวผู้หญิงผมสีน้ำเงินอะตัวนั้นออกมาแล้วแบบเหมือนแบบเสียงตอบรับดีมาก เพราะว่ามันสวยมันสวยจริงนะ ตรงชุดแต่งงานมันจะมี detail รายละเอียดที่เป็นแบบเหมือนนูนสูงนิดนึงตรงแบบช่วงกิโมโนสีขาวๆอะมันก็เลยทำให้แบบเขาผลิตหลาย ๆ ตัวที่เป็นชุดแต่งงานตัวนั้นออกมา โดยที่ตัวต่อมาก็เป็นอาซึนะนะ ซึ่งเล็กชอบอาซึนะในเรื่อง Sword Art Online มาก เพราะว่านางสวย เป็นผู้หญิงที่สวยดี ปกติจะแบบจะไม่ค่อยนิยมอะไรล่ะ ไม่ค่อยนิยมตัวละครผู้หญิงที่แบบ ผู้ชายชอบเยอะขนาดเนี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นพิเศษเพราะว่าผมสีส้มสวยดี แล้วก็ชอบทรงผมที่แบบมันมีถักเปียข้างหลังนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีหน้ามาให้เปลี่ยน2หน้าก็คือจะเป็นหน้ายิ้ม แล้วก็เป็นหน้าธรรมดาที่แบบลืมตานะ ชอบตัวนี้ดี แล้วก็มี background ถ้าเขาให้มานะ น่าจะมีแบบ background ข้างหลังที่เป็นรูปโปรโมท เป็นวงกลมเหมือนแบบเป็นปราสาทตอน dungeon ตอนภาคแรกของเขา ออกมา ต่อมานะคะ ตัวลูกๆที่จะมาก็คือDeforeal Mothra 2019 ทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นสีน้ำเงินเวอร์ชันโปสเตอร์ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชันพิเศษ เวอร์ชันพิเศษที่เป็นสีแบบสีส้มๆออกหน่อยนะ แบบนึงนะดูก่อน Deforeal ตัวนี้เนี่ย delay เพราะว่าโควิดนะ ที่จริงควรจะมาถึงแล้วในเดือนนี้ แต่ว่าก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะ เล็ก pre-order ไปทั้ง2ตัวเลย เพราะว่าชอบมอดล่าใน การผลิตของ X Plus มาก เพราะว่า ตัวHS Monster ที่มันคู่กับ Radon น่ะแย่มาก แล้วก็ตัวของฝั่งเนก้าก็คือยังไม่สุด แต่ว่าในฝั่งของ X Plus ที่เขาผลิตพวกสัตว์ประหลาดมาเยอะแยะมากมายเนี่ย มันมี detail ของ Deforeal เหมือนแบบ Deforeal กิโดราที่เล็กซื้อมาเนี่ย detail ก็ดีมากๆเลย เล็กก็เลยแบบอยากได้ Deforeal ของมอดราเพราะว่าเห็นแล้วว่าหน้าเขาทำ detail ดีมาก แล้วก็ปีกก็คือมีแบบเหมือนรอยขีดขีดขวนๆเหมือนให้เป็นขนของผีเสื้อนะ ถึงโดยรวมจะดูเป็นแมงวันหัวเขียว เพราะว่าแบบมันตัวโตไง แล้วก็แบบปีกใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ เล็กก็เลยสั่งไปทั้ง2แบบเลย ถัดมานะคะจะเป็นตัว statue ของมานาแล้วก็ซูมนะคะ เขาได้ collab กับศิลปินญี่ปุ่นผลิตออกมาเป็นนางเงือกแล้วก็เทียนสีแดง คือมันเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์นะคือ Red Candle and the Mermaid มันเป็นตำนานเป็นเหมือนนิทานของญี่ปุ่นเนี่ยที่แบบเป็นนางเงือกแล้วก็มีเทียนสีแดงนั่นนี่ เดี๋ยวเลยค่อยมาพูดรายละเอียดเนื้อเรื่องในคลิปรีวิวของนาง ตัวนี้นางจะมี2สีก็คือสีปกติจะเป็นนางเงือกที่เป็นตัวสี ตัวสีส้มนะ แล้วก็ผมสีดำ อันนี้จะเป็นตัวปกติ แต่ว่าตัวพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวทั้งหมด ซึ่งตัวนั้นแหละที่เล็กต้องการนางมากๆ แล้วก็รอให้นาง arrive ถึงประเทศไทยสักที แต่ว่าโควิดก็อีกหนึ่งรอบทำให้ตัว statue ตัวเนี้ยแบบ delay มากๆ ปกติมัน statue มันก็ delay อยู่แล้วอะแล้วยิ่งเป็นค่ายที่ผลิตนิดเดียวก็ delay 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 ก็คือคิดว่าคงจะมาถึงแบบปลายปีไหมไม่รู้อะไม่รู้จะมาตอนไหน แต่ก็ รอได้แต่รอน้อง อันนี้นะคะจะเป็นล่าสุดเลยมันจะมีงาน Toy Expo Thailand 2020 นะ แล้วมันมีค่ายที่ทำผลิตพวก art toy แบบพวกของเล่นตัวเล็กๆ ที่แบบเป็นศิลปิน paint นั่นนู่นนี่นะ มันจะเป็นค่ายอะไรเนี่ยโมสเตทอยเหรอ สักอย่างหนึ่งเนาะเขาได้มาเอาผลงานมาโชว์ที่งาน Thailand Expo แล้วคือมันมีเว็บที่ให้ไปดูเป็นแบบ Visual Tour แบบเหมือนเราแบบ สามารถดูเหมือน Google Map อะแบบเข้าไปแล้วก็เดินเป็น 3 มิติออนไลน์ดูได้เลย แล้วก็ไปเจอน้องตัวนี้ก็คือเป็น CC Series สักอย่างนะคะมันเป็นเหมือนแบบตำนานของจีนหรือว่าเป็นอะไรแบบพวกนก พวกฟีนิกซ์อะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็น 12 ตัวเป็นกล่องแบบ random ออกมา แล้วก็เลยซื้อยกเซตเพราะมันค่อยได้เป็นกล่อง box ที่แบบจะมีbackground ข้างหลังที่เป็นรูปพระจันทร์นั่นนี่มันน่ารักมากแล้วก็เป็นแบบเป็นนกไงเราชอบแบบอะไรมีปีกอะไรเงี้ยดูแฟนตาซีแล้วก็มีความเป็นจีนคือแบบ อยากจะมี art toy สักหนึ่งอย่าง ก็เลยขอเลือกตัวนี้มา ที่จริงจะมาประกอบเซตกับตัวน้องนางเงือกไง เพราะว่าแบบความจีนเข้ากันนะ ตัวนี้ก็คือรอของมาประมาณเดือนหน้า ประมาณกลางมิถุนาน้องเขาก็จะ arrive at แล้วนะ ในรายการที่เราเล่น LOL นะ แล้วเราก็ชอบตัวละคร Aurelion Sol แล้วก็ชอบอาริสองตัวนี้คือชอบมาก Aurelion Sol เนี่ยไม่มี statue นะ แต่อารินางมีไง แล้วเราก็เล็งนางมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ว่าตัวนี้แหละค่ะ เหมาะสมแล้ว เราก็เลยรอน้องเขามาถึงนะประมาณอาทิตย์หน้า ปลายอาทิตย์หน้า statue อาริจะมาแล้วก็จะทำรีวิวให้ดูเลยก็คือเป็น อาริที่อยู่ใน cinematic นะ แบบน่าจะไม่ใช่เหมือนในภาพ art ตอนเราเลือกตัวละคร น่าจะไม่ค่อยโอเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีที่สุดของอาริที่เคยมีมาแล้วนะ แล้วมันก็ เป็น statue ที่ไซส์โอเคก็เลยจัดน้องเข้ามา แล้วก็ตัว มี figure ของ No Game No Life นะคะ เป็นจิบลิวแต่ว่าเป็นเวอร์ชันตัวเล็กๆอะเวอร์ชันแบบตอนน้องเขายังเด็กอยู่ที่แบบมีปีกแล้วก็แบบ ทำมือสักอย่างหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ pre-order ไปแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวของจะมาตอนช่วงกุมภาจะกุมภาปีหน้าเลย ชอบตรงปีกอย่างเดียว แล้วก็ชอบที่มันมีนั่ง ปกติ No Game No Life นั่งทุกตัว แต่ว่าจะยืนตัวเดียวแค่แบบ ตัวน้องสาวของพระเอกอะเออนั่นมียืนแค่ตัวเดียว แต่ส่วนตัวเราชอบจิบลิว จิบิวเออ นั่นแหละ แต่นางจะเป็นนั่งไง ก็เลยแบบไม่ได้เอามา ต่อมาก็เป็น Storm นะคะ เนื่องจากเราชอบ Storm มาก แต่ว่าเรามีแค่ตัว Action Figure ที่เป็นภาค Day of Future Past ตัวที่แบบตายง่อยๆของ Storm เราอยากได้ XM Studio Storm ที่พูดหลายรอบหลายคลิปมาก แต่ว่าตอนล่าสุดที่แบบไปหาราคามาก็คือ 2,000 เหรียญดอลลาร์ พัก <laughs> ปกติราคามันจะประมาณ100กว่าดอลลาร์แบบไม่ก็200-300ดอลลาร์นะ แต่ว่าคืออยู่เฉยๆคือมันเด้งไป2,000 2,000 เลยต้องพักน้อง เราก็เลยพยายามจะหาโคโตบุคิยะนะ มันเป็นเซจูที่แบบเป็นท่าแบบ คลาสสิกหรือ basic อะไรสักอย่างแบบบินขึ้นมา ไม่ได้ชอบตัวนั้นเลย แต่แค่อยากได้มาทดแทน ก็คือหาไม่ได้อีกเพราะว่ามันก็นานมากๆแล้ว สุดท้ายก็เลยต้องมาลงที่Iron Studio นะ เป็นแบบเป็นตัวล่าสุด ของ เซต X-Men มันจะเป็นเซต X-Men ต่อสู้กับตัวพวก Sentinel มันเป็น 3 เซต Storm ที่เซตสุดท้ายนะ เราก็เลยได้เอานางมา แต่ว่าเอามาแค่ตัวเดียวๆนะ ไม่ได้ซื้อทั้งเซตที่เป็น Sentinel มา เพราะว่าไม่ได้ชอบอะไรพวกนั้น แล้วก็ราคาแพงมาก ตัว Storm ก็คือคิดว่าคุณภาพคงจะไม่ได้โอเคมากหมายถึงการปั้นหน้าอะไรไม่ค่อยโอเคเพราะมันสเกล1:10มันแบบเล็กนิดเดียว คงสูงประมาณแค่เนี้ย แต่ก็คือเป็นท่า pose ที่แบบชอบ แล้วก็กระทัดรัดดีราคาก็น่ารักก็เลยได้เลือกน้อง Storm คนนี้มา ซึ่งก็จะ arrive ที่ประมาณมีนาปีหน้ามั้ง เพราะว่าของค่อนข้าง delay นะ เกือบลืมนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือน้องคันโรจิจากดาบพิฆาตอสูรนะที่เป็นเสาหลักแห่งความรัก น้องที่กินซากุระโมจิแล้วทำให้ผมตัวเองเปลี่ยนสี แล้วก็มีพลังที่แบบ คล้ายๆซึนาเดะแต่ว่าเป็นจุดขายไม่ใช่ตรงนั้น แต่เป็นความยืดหยุ่นของร่างกายแทนทำออกมาถ้า pose ได้ดีมากเลยนะ ถึงจะไม่ใช่ลายเส้นแต่แบบ ถ้า pose หน้าอะไรอย่างเงี้ย มันสวยมากๆ แล้วก็ชอบความพริ้วของดาบ ชอบเอฟเฟกต์ข้างหลังที่ไม่ค่อยเยอะนะ จะบอกว่าไม่ค่อยเยอะ แต่ก็เยอะอยู่ แต่คือช่วงสีไม่ได้แบบไม่ได้ยำเละ นางทำเนซุโกะออกมาแล้ว ทำตัวชิโนบุออกมาแล้วนะ เป็นผีเสื้อ แล้วก็เนี่ยเป็นตัวที่ 3 ก็คือเป็นคันโรจินะ ส่วนตัวที่ 4 เนี่ยเป็นหัวเหลืองๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ เป็นผู้ชายตัวแรกของค่ายนี้ ปกติค่ายนี้ทำแต่ผู้หญิงไง แต่ครั้งนี้ก็คือทำผู้ชายมาเป็นตัวล่าสุด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป สิ่งที่เล็กได้ pre-order ไป แล้วก็สิ่งที่กำลังจะมานะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคลิป พูดถึงคอลเลกชันทั้งหมดที่แบบที่มี แต่ว่าขอเวลา collect ให้มันแบบดูเยอะๆ ดูแบบสมควรที่ทำเป็นคลิปนั้นก่อนนะสักประมาณอีก 2 เดือน อีกเดือนนึงนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปนั้นมา วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย